งง นั่งงงอ้าวชูชกมายังไงกันที่เก้าอาการที่ห้ากระโดดมากันที่เก้าไม่น่างงหรอกคุณโยม ไม่น่างง ก็ตรงที่ว่าเราจะรวบรัดตัดความหลัง
เอ้ยเดี๋ยวอะไรนะ แกจะทำอะไรเหลือ
ยังหวงอีก ของในป่าเขาห้ามหวงกัน
เหรอเอาเอาได้ได้ได้
ไม่เอาก็ได้
ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอชูชกตัวไหนกวนส้นตีนเท่ากับตัวนี้มาก่อนเลย นอกจากเล่นรัดเรื่องให้พระงงกันไกลเป็นตาแตกกันหมด ยังเอาโวยวายหน้าตกใจที่ใกล้ๆอีก
งานอามาสี่รอสักครู่
สรุปให้ญาติโยมได้ฟังกัน
จะลงให้ญาติโยมฟังสักนิดว่า
ว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ระหว่างขอทาน
ครับ
เราถึงประวัติการชูชก
ครับ
ให้ฟังในการที่ห้า
อย่างนั้น
และชูชกก็ได้ออกมาแสดงตัวให้เห็น
ครับ
ว่าวันนี้มีการแสดงกันและก็ได้การเป็นการขอทานเข้าวัดไปบ้างแล้ว
ครับ อย่างนั้น
และทีนี้หลังจากนั้นชูชกก็ขอทานด้านด้นมาเรื่อยจนกระทั่ง
อย่างนั้นขอทานได้มากก็กลัวภัยจึงนำเงินทองไปฝากไว้กับเพื่อน
กราบ
และก็แชร์เชิญขอต่อไปหลังจากนึกขึ้นได้วันจึงกลับมาทวงเงินทวงทองของพามณีไม่มีให้
ใช่
สองพามณีจึงได้ยกอมิตดาอายุสิบห้าหยกโยกที่คงยนยอนสิบเจ็ดตึงตึงไปเป็นแม่สีภรรยาแม่สีเรือน
ก็ ฮะ
ไปยังบ้านทุนวิทย์
ใช่แล้ว ก็
ก็
พอไปอยู่กันได้ นางอมิตดานี่ก็เป็นศรีภรรยาอย่างดี
ครับ
ดูแลปฏิบัติสามีดัดดั่งพ่อเลย
อย่างนั้น
ไม่เหมือนสามี
ไม่มีไม่เหมือนสามีที่อยู่ในบ้านในหมู่บ้านนะ
ไม่เหมือนสา ใช่ไม่เหมือนแต่เผอิญว่า ในบ้านทุนวิทย์เนี่ย พวกพราหมณ์ทั้งหลายนางพรามณีทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนอมิตดา
ครับ
อมิตดาเขาหุงหาข้าวปลาอาหารให้ชูชกตลอดดูแลชูชกประดุจดังพ่อแต่นางพรามณีทั่วไปโอ้ยโยมเอ้ยเช้าเย็นเพลนอนดึกพักผ่อนอยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆว่าเล่นแต่การพนันนินทาชาวบ้านไม่เคยทำอะไรเลย
ครับ ครับ
จนกระทั่งสามีเนี่ยนะมาแอบเห็นอมิตดาโอ้ยถ้าเมียเราเก็บเป็ดเก็บเขาเรียกปัดกวาดเช็ดถูดูแลเราอย่างนี้ก็คงจะดีสินะ
อย่างนั้น
อยู่บ้านนี่ไม่เคยเลยทำนู่นทำนี่ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำ
ใช้แต่ผัวใช้แต่สามี
ครับ
อย่างที่ทางอินเดียเขาบอกว่าเจ้าบ่าว เวลาจะแต่งงานเนี่ยนะ โยมเชื่อไหมชาวอินเดียเนี่ยผู้หญิงต้องไปขอผู้ชาย วันแรกเนี่ยผู้ชายจะสบายที่สุด
อ๋อ
สบายแค่วันเดียว
ครับ
เขาจึงเรียกแค่ว่าเจ้า
อ๋อ
เป็นเจ้าแค่วันเดียว
ครับ
ตั้งแต่หลังจากแต่งงานเป็นบ่าวเขาตะพึดเลย เอาจริงๆสังเกตดูถ้าใครไปอินเดียจะเห็นผู้ชายออกมาขายของผู้หญิงอยู่บ้านผู้ชายทำมาหากินเลี้ยงสาเลี้ยงภรรยา
เป็น ครับ
ทีนี้เกิดเรื่องสิ
เกิดเรื่อง
เออเพราะสามีพวกนางพรามณีทั้งหลายกลับไปที่ห้องเกิดเรื่องกันสิ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห พอไปเห็นรองเท้าเท่านั้นแหละ
งาน
จอดเรียงอยู่หน้าประตูห้อง
ครับ
โยมเคยได้ยินไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
เป็นไงเป็นไง
อีกคู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าพระมณีที่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้แปลกใจอะไรกันเนี่ยหน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชายยินเสียงร้องจั่วจั่วเอาสินะมึงจั่วกันไว้ไว้ไอ้ที่ผายที่หัวกูมาเออ แอบฟังจนแน่แก่ใจนี่มึงเล่นไพ่ละคือไงห้องนอนเท่านั้นแหละถีประตูโผล่
เป็นไง
เอ้าก็เล่นไพ่กันละสิ
ทั้งสองทั้งเข่าทั้งตบทั้งตี
โอ้โหไม่มีแล้ว พระมณีโดนซ้อมซะไม่เมีย
ครับ
นำเพื่อนมาได้โมโหต้องเป็นอีนางมิตรดาแน่และที่ทำให้พวกเราเป็นแบบเนี้ย
ครับ
โน่นไปลุมดักว่าอมิตรดาที่ท่าน้ำทั้งตบทั้งตีทั้งว่าทั้งด่า
ไปดู อย่างนั้น
สารพัดบอกตั้งแต่อยู่มานี่กูไม่เคยโดนผัวกูตีกูไม่เคยโดนผัวก็ด่ามีมึงเข้ามาอยู่ในบ้านนี่แหละ
ครับ
อีมึงนี่มึงไม่รู้ภาษีภาษามึงเข้ามายังไงนะฮะอีดอกส้มสีทอง เนี่ยเขาก็ด่ากันอย่างเงี้ย
งาน
เออเท่านั้นแหละอมิตดาร้องไห้
ร้องไห้
อืมวิ่งไปหาชูชก
เป็นไง ไปหาชูชกน้ำตานองหน้า
บอกให้ชูชกบอกว่าต่อไปนี้ ข้าวก็ข้าวก็จะไม่หาปลาก็จะไม่หา
จะไม่ตัก ครับ
อะไรก็จะไม่ทำทั้งสิ้นฟืนก็จะไม่หาน้ำก็จะไม่ตักจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
แต่จะให้พี่ชูชกเนี่ยไปหาท่าข้าทาสบริพารมามารับใช้
ใช่
จริงๆอมิตดาไม่ใช่คนชั่วหรอก
ไม่ใช่คนชั่ว
แต่บังเอิญไปอยู่กับคนชั่ว
ครับ
นี่ไงเขาถึงบอกไงว่าถ้าท่านตามคนถูกท่านก็เป็นบัณฑิตถ้าท่านตามคนผิดท่านก็เป็นคนพาลเทวดาดลใจให้นึกถึงกัณหาชาลี
ครับ
เพราะว่าชูชกปฏิเสธไปแล้วนี่ว่าเงินทองไม่มีเราจะไปซื้อไปเช่าทาสที่ไหนมารับใช้แล้วไม่มีหรอก
ไม่มี
แต่ทีนี้ก็จะให้ชูชกไปขอสองกุมารกับพระเวสสันดรนี่
ชูชกก็เลยต้องจำใจจำยอม
ไป
ไปขอสองกุมาร
พอไปได้ปุ๊บก็ไปพบที่ไหน
อมิตดาจึงได้ตำน้ำพริก
เออ
เรียกว่ากับน้ำพริกให้เท่าชลาตาชูชก
ครับ
จำใจจำยอมออกจากบ้านทุนวิทย์สืบเนื่องออกไปจบในการชูชกเข้าสู่การจุลพลป่าเล็กว่า
การจุล พลป่าเล็ก
ครับ
ไปเจอใคร
ไปเจอพรานเจตบุตรมฤคทานภัย
เป็นไง
ด้วยความว่องไวปัญญาเท่าชราตาชูชกวิ่งหนีบริวารของพรานเจตบุตรมีสุนัขอีกสามสิบตัว
โอ้
ไล่หมายจะกัดเข้าชราตาชูชกด้วยความว่องไวปัญญาจึงไปวิ่งหนีปีนขึ้นคาคบไม้ พระเจตบุตรเงื้อหน้าไม้หมายจะยิงเข้าชราตาชูชกให้ถึงความตาชูชกด้วยความว่องไวปัญญาจึงล้อขึ้นมาว่าฮะเฮ้ยอย่าล้อก่อนแต่แรกแต่แต่ก่อนไม่ติดมึงไม่ไม่คิดเลยว่าหุ่นอย่างกูนี่เป็นภูโตพรามโน
เป็นไง นั่นดูมันโกหก
เป็นพราหมณ์ราชทูตหลวงแห่งเมืองกรุงไกลจะไปทูลให้พระเวสสันดรกลับครองอย่างเวียงวังพระเจตบุตรลงเชื่อจึงเชื้อเชิญให้ลงจากคาคบไม้และให้พักผ่อนหนึ่งคืนพอวันรุ่งขึ้นจึงชี้หนทางไปจบในการจุลพลป่าเล็กเข้าสู่การมหาพลป่าใหญ่
ป่าใหญ่ กันมหาพลแล้วนะ
ภาระภารตสะอัต อัตสะ
เป็นไง
กล่าวถึงพระอจุตฤษี ว่าพระอจุตฤษีเป็นผู้เคร่งในธรรมะแต่เท่าชราตาจูชกเมื่อไปถึงอาสมมนศาลาหลอกพระอจุตฤษีว่าจะไปสนทนาธรรมกับพระเวสสันดร พระอจุตฤษีหลงเชื่อ จึงได้เชื้อเชิญให้เท่าชราตาชูชกพักผ่อนหนึ่งคืน
ต่อจากนั้นเป็นไง
พอวันรุ่งขึ้นก็จึงชี้หนทางไป
โอ้ นี่โยมจ๋า โยมเชื่อไหมพอเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยชูชกจะเข้าไปหาพระเวสสันดรเลยเนี่ยมันไม่ไปหรอก
ครับ
ชูชกเนี่ยมันรู้จักกาลและเวลา
อย่างนั้น
มันรู้จักบุคคล
ครับ
มันรู้จักทิศทางลม พูดง่ายๆรู้จักกาลเทศะ คนแบบนี้ไม่จนปัญญาเอาตัวรอดได้ตลอด เวลาจะนอน
ไม่จนปัญญา
เวลาจะนอนชูชกไม่ได้นอนใต้ทิศไม่ได้นอนทิศใต้นะ
ครับ
มันเห็นว่าพระพระเวสสันดรเนี่ยอยู่ทิศเหนือเนี่ยมันต้องอ้อมเดินอ้อมไปนอนที่เหนือกว่าพระเวสสันดร
งาน
เขาเรียกว่าเอาทิศข่มทิศ
ครับ
เห็นไหมเพราะบารมีพระเวสเหนือกว่าอยู่แล้วอ่ะก็เลยไปนอนที่เหนือกว่าพระเวสมานอนที่ใต้พระเวสโดนบารมีพระเวสข่มหมด
เหนือกว่า ครับ
และระหว่างที่นอนเนี่ยนะโยมจ๋า เวลาตอนนอนเนี่ยมันก็ไม่นอนธรรมดาด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันผูกเปนอนนะสิ
อ๋อผูกเปนอน
เออมันผูกเปนอนกล่อมชูชกให้นอนหน่อยไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่มีอ่ะ
มันผูกเปนอนข้างบนนะ
เหรอ
เออมันผูกเปนอนชูชกนี่ถ้าเกิดเข้าไปตอนนี้พระแม่มัทรีนะนะเป็นผู้หญิงแม่ที่ไหนจะมาให้ลูกได้ล่ะ
อืม งาน
ไม่ให้ไม่ได้หรอกและตอนนี้พระเวสสันดรกันหาชาลีมัทรีก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาขืนไปตอนนี้เซ็ตขอไม่ได้
ครับ เอ้ย เฮ้ยมือมือตัวอะไรวะ
โอ๊ยตะเถนตกใจไว้ของโอ๊ย อะไรวินะ หมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ไม่มีใครบอกเลย
เหรอ อ๋อไอ้กระรอกมันจะมากินผลไม้
นี่ ไม่มีสัก
กระรอกอะไรมันต้องมาข่าวโบ๊ะงั้นวะ อ่ะ
โยไอ้
อะไร
กูลืมเนื้อแม่งหมดเลย แม่เนี่ยอ่อนกรรมฐานมันเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่ไอ้ที่ได้ยินถือว่าถือว่านรกไปแล้วกันนะโยม นี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อะไรอ่ะ
โยมจะคิดกันไกลนะ โยมอย่าคิดทะลึ่งกันนะ
อืม
ปล่อยพระคิดอย่างเดียวได้ มีแม่ชีเขาไปกวาดบานวัด
อืม
พระเขาก็มาเดินคุยธรรมะกับแม่ชี แล้วทีเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เผอิญว่าลมพัดพัดผ้าพระ พัดผ้าพระเลิก พระเขาก็พูดแบบนี้เนี่ยแม่ชีอย่าไปคิดอะไรมากมายเลย ถือว่าเห็นเปรตกันแล้วกัน อืมประเดี๋ยวซีกวาดกันไปกวาดกันมาผ้า พัดผ้าแม่ชีเลิกขึ้นมาอีกจริงๆก็ไม่อยากจะเล่านะแต่ว่าเอิญชูชกมาทำให้ขวัญเสียมันต้องเล่า เพราะ เพราะผ้าเปิดเท่านั้นแหละพี่
ทำไมอ่ะ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยคุณพี่หลวงพี่อย่าไปคิดอะไรมากมาย
อืม
ถือว่าเห็นนรกกันแล้วกัน
อืม
นะเข้านะเข้าพระเพิ่งบวชนะเนาะ
ทำไม
ก็มาเคาะประตูแม่ชี
อืม
แม่ชีก็ตะโกนถามใครอะ แม่ชีบอกนะ พระก็เลยบอกเปรตเปรต แม่ชีถามมาทำอะไร อ๋อเปรตก็นั่นแหละมาทำอะไรมาลงนรก ไอ้โย
นี่วัดกรรมฐานนะท่าน
ที่ ที่จริงก็ว่าจะไม่ทะลึ่งแล้วนะชูชกมันทำให้เสียหมดเลย
นี่ วัด
แกจะมานอนก็ไม่บอกเออ นี่โอ้ย
อ่ะ
สงสัย
วันนี้นิมนต์
จะเทศงานนี้งานเดียวแล้วมั้งเนี่ยออกโทรทัศน์ด้วย
วันนี้นิมนต์พระวัดตาลเอนทั้งวัดปลงอาบัติด่วนเลยนะ
อย่าไปคิดอะไรมาก คิดกันพอดีพอดีและทีเนี้ยชูชกเนี่ยเขาก็มานอนเหนือกกไม้ ระหว่างนอนเนี่ย นอนนอน นอนเสถิดเท่านอน
เป็นไงเป็นไง
นอนนอนนอนเท่านอนจะกล่อมให้นอน
นอนไหม มันจะไปนอนอะไรมันหาอะไรกินอยู่น่ะ ดวงเอ๋ยดวงใจแม
เออ่
ช่างงามแท้ยามแม่เชยชมมา
เออ
ยามชูชกร้องหิวนมอมิตดาจะให้นมชูชกจงนอน ไปได้เหมือนกันให้เรา
นอนนอนนอนเท่าจะกล่อมให้นอน นอนนอนนอนเชียว นอนนอนเร็วๆเชียวเดี๋ยวอย่าอย่า เดี๋ยว ลวนไปหมดเลยนึกเลยไม่ออกตกใจ เอาละกล่อมแค่พอ
เอา
พอตามธรรมเนียม
เอาละ หลังจากที่พระอจุตฤษีชี้หนทางให้ท้าวชดาตาชูชกก็เดินด้นต้นไปถึงเขาคีรีวงกต ก็มาคิดว่าป่านชนี้กันพระนางมัทรีกลับจากหาพลาผลเป็นแน่แม่ที่ไหนเขาจะให้ลูกของตัวเองได้ เอาอย่างนี้วันพรุ่งนี้รอท่าพระนางมัทรี แล้วไปหาพลาผลซะก่อนเราก็จะเข้าไปขอ
ระหว่างที่ชูชกนอนนั้น
ตังบรรติงในยามราตรีที่ตะชีนอนเหนือสิงขอนขอบเขตพระอาวาส สมเด็จพระนางนาถในค่ำคืนนั้น ก็ได้กล่อมกันหาชาลีให้หลับลง กล่อมหน่อยจ้ะ เอากันหาชาลีหลับลุก
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ไม่ได้ซ้อมบทมาได้เท่านี้เจ้าค่ะ
ฮะ
หา
อ่ะเดี๋ยวฉันกล่อมให้กระดาษ
หา หากินง่ายเนาะมัตสี
หากินง่ายจังเลย
นึกจะขึ้นก็ขึ้นนึกจะลงก็ลง
อ่ะ กันหาชาลีนอนที่ตักแม่สิลูก
เออ ระหว่างที่มัตสีนอนนั้นก็เกิดมีการสังหรณ์
นอนเสียเถิด ลูกนอน อย่าอ่อนแม่ อย่าร้องไห้ งอแง เออ อ่อนแม่ไปยาย แม่ไม่มีเปรโย ที่จะมาแกว่งกวาย มี แต่เปรไม้ พายเออ เออจะเอาที่ไหน มานอน เอนอนนะลูก จะตรอมเท่าไร ไม่ยอมนอนหลับตาได้ หรือเจ้ายังห่วงใย เออ ห่วงนักหนา
หาไม่อยากให้แม่ไปเลย แม่จะไปหาผลไม้มาให้ลูกขอให้ลูกของแม่ทั้งสองคนนอนหลับให้สบายนะ
เอาละ ตั้งตระติงในยามราตรีที่จะชีในยามนั้นสมเด็จพระนางนาถมัทรี
ไปป่า
ก็ได้ เผลอหลับ ไปกับกัณหาชาลี พระนางจึงได้เกิดสุบินนิมิตฝันผิดประหลาดในเชิงรามกธรรม ฝันว่า เออ ฝันว่ามีชายรูปชั่วตัวนั้นดำรูปร่างกำยำดูสูง ใหญ่ มือถือดาบคมกริบรีบว่องไว เข้ามาไกลหมายฟันฟาดตัวมัดเนอสี ฟันที่แขนสองข้างของนางขาด เลือดกระสาดกระเซ็นเห็นไหล ปรี เชือดพระสวงผ่าล่วงดวงใจไปทันที แม่มัทรีสะดุ้งตื่นร้องขึ้นว่าว้ายตายแล้ว เรา แล้วก็โอด พระนางมัทรีจึงสะดุ้ง ตื่นจากบรรทมขึ้นมาด้วยความตกพระทัย น้ำพระเนตรจึงไหลนอง ไม่วันนี้ จะเป็นเรื่องดี หรือว่าเหตุร้ายประการใด พระนาง จะหาใครช่วยทำนายทายทักในความฝันของพระนางในค่ำคืนของวันนี้ อ๋อ จะหาใครเป็นไปไม่ได้นอกจากองค์พระบรมเวสสันดร ว่าแล้วพระนางแก้ว จึงได้ เยี่ยงพระบาทเสด็จพระจรดีมาที่อาสมวัดศาลาขององค์พระบรมเวสสันดร
พอถึง
อยู่ตรงนั้นแหละโยมอยู่ตรงนั้นแหละ
อาส ม
ลองได้ไหม
พระฤาษ
ก่อนนี้ลองได้ไหมี ลองได้ไหมโยมเอาไม่ได้นะอ่ะโอเค
อย่างนั้นก็แสดงท่าทางไปแล้วกันคุณแม่ แม่มัทสีนางกษัตริย์ ด้วยเกรงอาญา ฝ่าพระบาท พระทัยนึกวาด หวั่นไหว พรางยอกรลาขึ้นน้อยๆค่อยๆขึ้นหน้าประสาน อติกสา ยัลเห แม่แม่พระเวทอยู่โน่นนี่มัทสี หันมาทางโน้นฉันร้องแทนแม่ อติกสา ยัลเห นี่เป็นเวลาพบคำ ขออย่าได้มี ซึ่งบาปกรรม ที่น้อง ล่วงล้ำทำโทษ ขยับก่อนเคาะหน้าปองปึ้ง เพื่อให้ทราบถึงพระโสต มัตสีขอ อธิกรโทษ นึกว่า โปรดหม่อมฉัน ถวายบังคมเพคะ ถวายบังคมพระองค์เพคะ
อามาไงล่ะเนี่ย
หัวโกเอโส ใครวางหม่อมฉันเงข้า มัตสี
จะมาทำไม เวลานี้
หม่อมฉันมัตสี นอนฝัน
เจ้าฝันเป็นประการใด อย่าเข้ามาใน อาสม
ว่าขอเดชะนะพระบรม มัตสีบังคมทูลสาร
วันไหนจงเล่า เจ้าอย่าเข้ามา มัดสีจง